สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องตาลน้อยๆ เนาะ มื้อนี้น้าน้อยสิมาปั้นอันนี้ไว้ มื้ออื่นเช้าจั่งมาทอดเลย ไก่ป๊อบน้อย มาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ ปั้นก้อนละบาท สิทอดขายมื้ออื่นเช้าค่ะ มื้ออื่น ทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ ปั้นไว้จักสองสามถาด อันนี้มันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิได้กลับบ้าน มาขายของซอยแม่มื้อนี้ มาเตรียมของ เดี๋ยวขออนุญาตปั้นแป้งต่อนะคะเนาะ เดี๋ยวมันค่ำค่ะ อันนี้ตาลน้อยว่าสิทอดไก่ป๊อบไปสู่น้องไก่กินลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใด เพราะว่าซิมก่อน ต้องกินก่อนเล็กน้อย อันนี้เอากระทะน้อยจักหน่อย เพราะว่าทอดกินซื่อๆ ค่ะ หน้าตาไก่ป๊อบก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่ซอสใส่หยังเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ยั่วๆ จ้า ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ ก็ทอดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปซิม เอาสู่น้องไก่ซิมเบิ่ง กินใส่ซอสยั่วๆ แม่ซิม ให้แม่ซิมเมื่อกี้นี้ แม่ว่าผ่านแม่นบ่แม่ แม่ซิมให้เบิ่งอีกแหน่ อันนี้
บ่ต้องจำเป็น บ่ต้องใส่น้ำจิ้ม
แม่นบ่ กินได้ในดอกบ่ แต่เด็กน้อยมันมักอันเขย่าเด้แม่ ผงเขย่าจั่งซี้ รสข้าวโพด รสบาร์บีคิว รสอันสาหร่าย
เฮ็ดกันบ่ได้สอน
ได้เหมือนกันน่ะ มีแต่เนื้อ
สิบ่ได้สอนเลยบ่
ร้านหลายบ่ อันนี้ก็สิให้แม่กิน อันนี้ก็จะเอาให้น้องไก่ ในการ แม่ได้นับอยู่บ่ว่ามันมีจักก้อนน่ะ
บ่
เว้น 20 บาทนี่
ประมาณ 20
ลูกทุน พากันไปจัดปาร์ตี้ซะแล้วกันเนี่ย อีพ่อ เสียกับเสี่ยวอีพ่อ <laughs> เพิ่นจะ แม่ อีพ่อจะเอาไม้อันนี้ไปใส่ แม่ อีพ่อจะเอาไม้ไปใส่ จะเอาไปหน้าสวนมะม่วงบ่ โอ้ย กะโพดโพม่วงบักแตง เพิ่นจะไปปาร์ตี้กันค่ะ นี่เป็นอารมณ์ดีกัน
ไอ้น้องมันลองทอด ลองทอดไก่ป๊อบ
พ่อเอา ต้องเอาซอสก็ซอสกับน้ำจิ้มเด้อ เอาไปกิน ซิมเบิ่งก่อนแหน่ว่ามันเป็นรสชาติไหน อย่าเพิ่ง ให้อีพ่อซิมก่อน ซิมมันไก่ป๊อบเด้อ บ่แม่นหนังเนี่ย หนังอีแม่เค็ม เออ เป็นตาได้ขายเงินเล็กน้อยบ่ เอาน้ำจิ้มบ่
พวกขายน้ำจิ้มคือว่าแซ่บ
เออ
โอ้ย ผมไม่รู้ว่า
กินมันแซ่บอยู่
รสชาติเป็นไง
รสชาติกลมกล่อมดี
กลมกล่อมดีอะ เป็นตาได้เงินเล็กหน่อยบ่ อันนี้สิพากันไปไสก่อนดิ สิพากันไปไสนี่
จะไปพักที่ไร่
โอ้ ไปสวน สวนดอกม่วง
เออ
อันย่านเหงาก็เลยเอาทั้งไม้ทั้งอิหยังไปนะ
คลายเครียดจักหน่อย
เป็นตะม่วน นี่ ไปสามคนนี่บ่
ผู้สาวหน้าโหนนึง
นี่
เต็มคักเด้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาหมดเดียวเหรอ
นั่น จะไปสั่งกระแส
ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
เออ
ค่ะเนาะ เทื่อสิมาฮอดได้รถ เทื่อสิมาฮับ ถ่าแล้วถ่าอีก วิแฮมเบาๆ เฮ็ดเส้น ว่าอยู่ร้านยายมนว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้องไก่อยาก น้องไก่บอกว่าอิหยังเกาะ รอบอันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ยังบ่ทันละเซาอยากอยู่ว่าซั่น ไม่กินก่อน
มันจะเอายังไงเนี่ย
เป็นไง ต้องกินกับซอสเนาะ อันนี้ของอีแม่เด้อ นี่มันหลุดมา หนังไก่ มันจะเค็ม หนังไก่อะ อันนี้มันต้องกินกับซอสแม่น ซอสบักเขือ อันนี้เฮ็ดก้อนละบาท นั่งปั้น
พอดี เดี๋ยวที่ใส่มีห่างเลย
แม่น นั่นล่ะ
มานั่งกินได้ล่ะ
จะกินเหรอ บ่ อีแม่แกงปลาใส่อิหยังเกาะ ใส่ผักขม จัดหนัก ฮู้ว่าแฮมเบาๆ มันบ่กินข้าวแลงแล้ว ไปละ เดี๋ยวขออนุญาตกันเด้อค่ะเด้อ มาซื้อของไปเตรียมขายเนาะค่ะเนาะ
120 กับ 185
เตรียมขายค่ะ ส่วนหนึ่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ซุมไก่ป๊อบ ซุมอิหยัง ค่ะ มื้อนี้ตาน้อยก็สิมาเตรียมของเนาะ ก็คือทอดไก่เขย่า อันนี้ทอดไก่ป๊อบ ไก่ป๊อบเป็นก้อน อันนี้ปั้นไว้ ปั้นไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ แช่ตู้เย็นไว้ เฮาทำการทอด ตั้งน้ำมันให้มันเดือดซะก่อน เฮาจึงทอด อันนี้ไก่ป๊อบใหม่ เฮ็ดเมื่อกี้นี่ค่ะ เฮ็ดซอยกันกับแฮมเบาๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่ค่ะ แล้วอันนี้ปีกไก่เขย่าเฮาก็สิลงทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายของเฮาค่ะ มื้อนี้ แล้วก็ทอดเกี๊ยว ทอดเกี๊ยวนำ ทอดหลายอย่างค่ะ เตรียมไว้ตั้งแต่บ่าย 2 เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ก็สิทำการทอดไว้ เด็กน้อยเลิกโรงเรียนบ่าย 3 ครึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ขาย ตอนนั้นก็จัดของเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มันก็แดดจักหน่อย แต่ซุมแม่ค้าเขาเจ้าก็ลง พากันลงแล้วล่ะ เตรียมไว้แต่เว็น เพราะหยัง เพราะสิได้กายไปแวะไปฮับเอาหลานซะก่อน จั่งสิมาขายของเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเตรียมไว้ให้แม่เพิ่นขายให้ อันนี้ไก่ป๊อบน้อย อันนี้น่องไก่ อันนี้ปีกไก่เขย่า แล้วก็อันนี้ไก่ป๊อบเสียบไม้เนาะ แล้วก็เฟรนช์ฟราย ค่ะแล้วก็เยลลี่เนาะ เดี๋ยวจั่งเพิ่นนี่เดี๋ยวขออนุญาตไปรับเอาหลานกันเด้อค่ะเด้อ น้อยก็สิกินข้าวแลงอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ กินย่างไส้แต่ว่าเบิ่งเป็นเอ็นตาคือเป็นตานานได้กินแท้เพราะว่าไฟปลาเผาพ่อมอนบ่แล้วเนาะ กินข้าวแลงบ้านค่ะมื้อนี้อยากกินย่างไส้ กำลังได้ที่แล้ว เหลืองอร่าม แซ่บๆ ใส่แจ่ว แซ่บๆมากิน ค่ะย่างไส้แซ่บๆเนาะ แล้วก็สิไหม้จักหน่อยเราก็สิตัดแกะออกแล้วก็จะไปหั่นๆๆเนาะค่ะเนาะแจ่วเราก็เฮ็ดแซ่บๆมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันย่างไส้อ่อนจ้า มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน แซ่บๆอันนี้ เฮ็ดย่างไส้แล้วมันมีแจ่วสองอันแต่อันนี้มันเป็นแจ่วลวกปลาเนาะมันบ่เข้ากันปานใด ก็สิเอาแจ่วอันนี้แทนแล้วเพิ่นตำบ่มีน้ำ มันสิเผ็ดเปรี้ยวหวานนี่ล่ะ อันนี้ป่นอีกะปู มีแจ่วบักกอกบ่นะกับบักลิ้นไหม้ว่าซั่นลิ้นฟ้าเขาเอิ้น ค่ะมากินข้าวนำกันแซ่บๆ
มาเฮาบ่เก็บ ต้องกว่า บ่ซอยอยู่ น้องเกาะ อืม มาหน่อยเลยหน่อยมันจบ ว่ามันลูกร้านมันสิเราเคยเขาขายคือ เนี่ยมันต้องคือมีน้ำ
อีนั่น อีนั่น ออกไปเลย
ฮะ
อี
น้องมัน
น้องมันมาข้างอีเตี้ยเลยร่างเรียบ เอาหน่อย
บ่ขาวเลยมันคือของอีแม่เฮ็ด อืม มันคือของอีแม่ว้าวเลย
เราเจอเราสั่ง เรากินไม่กลัว เรากินมันไม่กลัวหกคนหวาน ข้างในข้างนอกเป็นได้เราสั่งว่า ที่เดียวมันตาราง
กินน้ำตาล ยกขึ้น มันไปฟ้องร่วมกัน มันขนาด เข้ามา
สาม ห้าตัวถูกน้ำยัง มาเอาไป
มันเค็ม จ้ำไปมันเค็ม
ดูคิดไว้ว่า
น้ำตาลไป
ล่างไว้ดี ล่างไว้ดี ขึ้นมาสอง เมื่อวานล่างเยอะเนาะ
บ่โหดหวานเหรอ
เดี๋ยวก็แบบ
รสเป็นไส ไม่รสเนาะ โอ้โห ให้ไปที่กลางทางอื่นก็ได้ ก็ตั้งมันก็เรียนมาเลย เขาเป็นไง ตามนี้ก้อนทางเดินมือไปหากัน
แซ่บๆ เหมือนกันค่ะ พริกอย่างเดียว แจ่วเผ็ด เผ็ดคักอีหลี มีแนวเลยเผ็ดๆ เดี๋ยวขอเนี่ยจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตาลน้อยนะคะเด้อ บ๊ายบาย